ขาดค่ะนำทุกอย่างไปด้วยถ่ายเอกสารไปด้วยและเอาใบตัวจริงไปด้วยนะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดจะดีที่สุดค่ะท่านผู้ชม เอกสารทุกอย่างนั้นทางเจ้าของช่องได้แจ้งไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีสมัครออนไลน์ก็แจ้งไปแล้วในคลิปที่สองค่ะไปหาเอาใน playlist นะคะการท่องเที่ยวต่างประเทศ around the world ค่ะ สำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการยื่นวีซ่าทุกชนิดก็คือพาสปอร์ตนะคะนำพาสปอร์ตติดตัวไปด้วยพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ท่านผู้ชม หรือถ้า ท่านผู้ชมเกิดสงสัยอะไรใดๆอยากจะสอบถาม อาจจะงงๆหน่อยๆนะคะอยากจะสอบถามก็สอบถามมาได้ที่เจ้าของช่องนะคะพิมพ์ คอมเมนต์ลงมานะคะข้างล่างนะคะหรือถ้าจะไม่ถามเจ้าของช่องก็ ติดต่อถามที่สถานทูตฟินแลนด์เลยค่ะถามเกี่ยวกับ Resident Permit นะคะถามได้เลยค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะสะดวกถาม ใครนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมเอาไว้จะนำ สิ่งที่มีประโยชน์มานำเสนอใน คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ